สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตต้นทุเรียนนะครับ ก็ เดือนกว่าแล้วนะครับ ต้นก็ยังแข็งแรงอยู่ ยอดยังไม่มานะครับ เมื่อวานก็ใส่ปุ๋ย หกสามสามไปแล้วนะครับ ครบเดือนหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยหกสามสามเลยนะครับ เอาสแลมออกแล้วนะครับ ให้เขารับแสงแดด แดดช่วงนี้ก็แดดไม่แรงนะครับ เป็นแดดหน้าหนาวนะครับ ก็เปิดได้นะครับ แต่ถ้าแดด ร้อนหน่อยก็ เอาสแลมมา บังไว้นะครับ เหมือนฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ต้น วันนั้นฉีดยานะครับ ทดลอง ปรากฏว่า ใบนะครับ ไหม้หมดเลยนะฮะ เลยเอาสแลมมา บังไว้ เสียหายนะครับต้นนี้ ดูใบเขาร่วงหมดเลยนะครับ ไม่น่าฉีดเลยนะครับ ทดลองดูนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ใส่แค่ปุ๋ยหกสามสามนะครับ ดู ก็ยังทรงตัวอยู่นะครับ รอยอดเขาเดินนะครับ นี่ โอ้ ไหม้หมดเลย <laughs> ต้นกำลังสวยนะครับต้นนี้ รอดูว่ายอดเขาจะมาไหม เขาจะแตกยอดอีกไหม ยอดปลาทูเริ่มมาแล้วนะครับ ถ้ายอดมาก็เขาจะสลัดใบทิ้งหมดเลยนะครับ รอดูว่าจะฟื้นไหม เพื่อนๆมีแนวทางแก้ไขก็แนะนำมาได้นะครับ เป็นแปลงทดลองปลูกนะครับ แปลงดินเหนียว ต้นนี้ก็โดนเพลี้ยหอยนะครับ ตั้งแต่ซื้อ พันธุ์มานะครับ ก็จะมีเพลี้ยติดมาด้วย ยอดเขาก็เดินมาแล้วนะครับ ยอดอ่อน ไม่กล้าใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่แต่หกสามสาม ก็ถือว่า ยอดมาแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็จะสลัดใบพวกนี้ทิ้งนะครับ ใบเก่า อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่ ซื้อ มากินนะครับ เราลองเอามา ปลูกดูนะครับ เกิดนะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ เสริมขานะครับ ตอนนี้ก็จะปลูกสองเดือนกว่านะครับ ปลูก ก่อนต้น นั้นนะครับ ยอดเข้ามาก่อนละ ไม่กล้าฉีดยานะครับ กลัว กลัวตายเหมือนต้นนั้น ก็รอติดตามนะครับ ว่าจะปลูกสำเร็จหรือไม่ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ